ก็กราบสวัสดีคุณผู้ชมที่น่ารักทุกคนทุกท่านกันด้วยนะครับอยู่ผมแดนนี่คนหล่อหน้ามนอีกเช่นเคยนะครับวันนี้เราจะมา รีวิว skin ใหม่ใน part อีลูเมียนะครับนี่ครับเป็น skin นี้นะครับก็
พลังแห่งเทพมีไว้เพื่อกำราบ
เป็น skin ที่ค่อนข้างสวยแล้วผมก็จะมา สอน ออก item เทมด้วยนะครับวันนี้เราจะเล่น อีลูเมียป่านะครับน้องๆ เราจะมาเล่นอีลูเมียป่านะครับ มาดูกันว่ามันจะเป็นจั่งใดนะครับ อีลูเมียป่านะบอกเลยว่าสุดแรง สุดโตงอะสุดโตงอะ เซต item ก็จะประมาณนี้นะ ผมบอกเลย โหดแน่แม่จ๋า เราก็จะไปเล่นในโหมดอันนี้นะครับไอ โหมดไหนวะที่เราเล่นวันนั้นอะ อันนี้หรือเปล่าวะ ใช่ปะ เราไปเล่นในโหมดนี้แหละ หรือว่าเราเล่นโหมด Casey Skill วะวันนั้น โหมดไหนไม่รู้ล่ะเอาเป็นว่าโหมด Infinity Balls อะไร Infinity Balls ถ้าได้ยินเสียงพัดลมต้องขออภัยด้วยนะครับเพราะว่าเล่นจ่อพัดลมเลย ไอโฟนแม่งขนาดแบบเล่นจ่อพัดลมยังเครื่องร้อนอ่ะคือห้องผมไม่ได้ติดแอร์ไงมันก็เลยแบบ ธรรมดาครับ
จงเชื่อในเรดาร์
ผมเล่นอิลูเมียป่านะครับเพื่อน
เชื่อในแสงสว่าง
ผมเองผมเล่นอิลูเมียป่าเองเว้ยไว้ใจผมไว้ใจผม ไว้ใจผมเว้ยผมจะเล่นอิลูเมียป่า ฉันจะเล่น jungle ฉันจะเล่น jungle นะครับ โหดแน่เซตนี้นะครับของแท้ อันนี้ก็แล้วแต่ที่ทุกคนจะใช้เลยนะแต่ผมก็ ใช้นี่แล้วกันว่ะ ได้ฮิวอันนี้ด้วย ไอ้พลังแฝงก็ใช้ตาม top เซิร์ฟไปเลยครับ แต่ว่า item นี่ เอาอิลูเมียมาป่านะ แล้วก็มารีวิว skin ใหม่ด้วยค่อนข้างที่จะสวยนะครับ skin ใน part นะ ผมก็วัยรุ่นเติม pass อยู่แล้วแหละ แต่ก็ไม่มีตังเติม pre-order นะครับ ก็เติมเอา299นะครับไม่มีตังเติม pre-order เหมือนเขาหรอก <laughs> เน้นเก็บเอาเน้นเก็บเวลเอาครับชิวๆไม่ต้องรีบไม่ต้องร้อนครับเน้นเก็บเวลชิวๆ ซินิเทีย แล้วแถมอิลูเมียมันชนะซินิเทียป่า 100% นะครับผมบอกเลยเกมนี้โอ้โห โดนผมแล้วซินิเทียเกมนี้นะ ไม่ได้เกิดไม่ได้เกิด เออ ซินิเทียนแพ้อีลูเมีย 100% ครับ แล้วอีลูเมียป่าด้วยนะครับ หวังเกียบ เฮ้ยแล้วทำไมมันไม่เอาดอเรียมาวะ ทีแรกว่าจะเอาดอเรียมาไม่ใช่หรือ อะไรของพี่แก ไปเลย ดาวกระจายมันต้องโดนบ้างเฮ้ยอย่าโดนกูนะ แม่งโคตรแรงอ่ะคนดู โหเตียวเซียนกลับบ้านเลยเหรอ ตายปะเนี่ย เกือบนะ โหแล้วไม่มีใครมาช่วยเราฟาร์มเลยเหรอวะ ถามจริง ถามจริง ถามจัง เฮ้ยเราได้ skill 2แล้วก็ฟาร์มเร็วแล้วเนี่ย ดูดิ มันฟาร์มเร็วนะครับ อิลูเมียทำเป็นเล่นไปนะคุณดู ทำเป็นเล่นไปนะ มันฟาร์มเร็วนะ ลูเมีย โอ้ สวยนะเนี่ย skin พาร์นี่สวยจัด เปิดไปก่อน ว่าอยู่ไหนกันบ้าง ขอเช็คระยะหน่อย โอเค รู้เรื่องครับ ล่างสองนะ อะไร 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 เอามันดีเพื่อน อะไร อะไร ตาย ตายแล้ว สวย มาดิ ทำทรงมาลาดบงลาดบัฟผมนะ ไม่ชอบด้วย แอคจัดอะ โคตรแอคอะครับ ในภูมิมีนะครับ เอ้า ไม่มีเหรอวะ หลอน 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 เอาดิ ลุงดูอยู่อะไรของมันวะ มันเบียวอะไรนั่นนะ
ป้อมเลน Dark ของเราถูกโจมตี
มาดิ มาดิ ไหวหรือเปล่า มาดิ ไม่ฟงไม่ฟาร์มแม่งละ ไม่ฟงไม่ฟาร์มแม่งละ
ของเราถูกโจมตี
มาดิ มาดิเพื่อน โอ้เพื่อน เพื่อนยังต้องการผมไหมเนี่ย เฮ้ย เพื่อนเล่นไม่รอผมเลยอ่ะ
ป้อมเลน Dark ของเราถูกโจมตี
โอ้โห เพื่อนเล่นยับเกิน
ป้อมเลนกลางของเราถูก
ซินแม่งเวล8เวล7ตาย มันระเบิดนะ ตีดีตีดี ตีตีมีดิเฮ้ย แตก รอสะบัด สะบัดบ๊อบสะบัดบ๊อบแล้วก็คอมโบคอมจอย โอเคเราได้อังโกนี่มาแล้วก็หัวแล้วนี่ ไม่เอาแล้วมังกงมังกืออะไรนะ ไม่เอาเว้ย ป่าที่แท้จริงไม่เอา object ครับ ขี้เกียจด้วยเพื่อนไม่มาตีช่วยผมก็ไม่ตีละ น้อยใจ
ถูกส่งออกไปแล้ว
เพื่อนจะใส่บวกอย่างเดียวเลย น้อยใจแล้วครับ เออตายไปเลย ผมจะเล่นรอของนะ
ป้อมเลน Dark ของเราถูกโจมตี
ผมบอกเลย เฮ้ยลุงดูอยู่อะไรวะ เริ่มรำคาญแล้ว มันจะแอคอะไรนักหนาขนาดนั้นน่ะ ไม่เข้าใจเลยโอ้ ไม่เข้าใจเลยจริงๆ ที่ฉันเป็นดีที่สุดที่ฉันนั้นเคยเจอมา ยอมให้เธอ เฮ้ย ผมได้ flicker แล้วนะ คิดว่าไม่เห็นเหรอ ตันหน่อยสวย โอ้ยไม่ทันว่ะ วิ่งเร็วนะ ทรงนี้วิ่งเร็ว แล้ววิ่งเร็วจัด โอเคได้อังโกนี่แล้วโหดแน่ บัดทีนี้ล่ะโหดแท้ โหดแท้ โหดแท้ ซอยไป ซอยไป
ศัตรูเรียก Dark
ซอยไปเว้ย ช่วยอยู่ ช่วยอยู่ ดูอยู่ ดูอยู่ ดูก็บ้าแล้ว
ตามรอยแสงสว่าง เสกไม่ได้หรอก
ไปดูกูหน่อย ดูกูหน่อยเพื่อน สวย โอ้โห เอ้ย ว่าจะจูกูแตก
ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี
โอ้ย เอาเตี่ยวเซียนมันเตี่ยวเซียน roam เหรอวะเนี่ย นึกว่าเซฟิล่า roam มันตลอด โอ้ โห เตี่ยวเซียนมัน flicker มาเพิ่มก่อนให้ผมแรงแม่งโคตรซึ้งใจแบบ <laughs> ซึ้งใจจัดอะเตี่ยวเซียนเพื่อน love นายรักเราขนาดนั้นเลยเหรอ เราซึ้งใจเหลือเกิน เรามันโคตรซึ้งใจแล้วว่า แตก โหไม่แตก ทำไมอีลูเมียฝั่งมันมันรวยกับเราเนี่ยมันไม่ได้ฟาร์มอะ ผมอีลูเมียฟาร์มทำไมผมไม่รวยเท่ามันอะครับคนดู อหย่างวะ โอ้โหแม่งแรงด้วย โอ้อะไรวะเนี่ย ใจเย็นดี ตอนนี้เราได้ Thunderbird มาแล้วนะครับ โหล่างมันจะดันยาวเหรอวะ
An ally has been defeated.
ใจเย็นดิเฮ้ย บึ้มอุ้ยเจ็บนะ
ป้อมในของเราถูกโจมตี
กูแตกโอ้ทำไมมันแรงยังวะโอ้แพ้ไปเนี่ย เฮ้ย
Your tower has been destroyed.
โอ้ยหน้ามันเป็นปะวะ
Has been destroyed.
โคแพ้คนดู
Ultimate.
อิลูเมียป่าแพ้ว่าโอ้ เฮ้ยอย่าเอ็นดิเฮ้ยอย่าเอ็นดิ อย่าเอ็นดิอย่าเอ็นดิคนจริงหรือเปล่าโอ้ข้างซ้ายใจหรือปอดโอ้ข้างซ้ายใจหรือปอด
ป้อมในของ
โอ้ข้างซ้ายใจหรือปอดครับอย่าเอ็นดิโอ้เอ็นโอ้โห โอ้โคตรป๊อตว่ะขออีกเกมแล้วกัน มันป๊อตเกินอ่ะมันเอ็นอ่ะคนดูมันเอ็นบ้าน โอ้ ตีบ้านทำไมวะอิลูเมียป่าเรายังไม่เฉิดเรายังไม่ฉายเลยอ่ะ <laughs> อู้อิลูเมียป่าผมทำอะไรวะเกมเนี้ยเฮ้ยทำไมมันค้างนานจังวะ เออ โอ้ยวอร์มอยู่วอร์มอยู่ เอาจริงเอาจริงแล้วเอาจริงเอาจังแล้วคนดู เดี๋ยวรับของก่อน เดี๋ยวจะรับละ กดเลย โอ้โห มา ไหนว่าอิลูเมียเดี๋ยวโดนแย่งเว้ย
เทพมีไว้เพื่อกำราบ
ขอป่าขอป่าขอป่า อิลูเมีย carry ก็ได้อะ ปะโถเอ้ย อิลูเมีย carry ก็ได้ โหดคือกัน อิลูเมีย carry ก็โหดคือกันเดี๋ยวเล่นให้ดู เล่นให้รู้จักเล่นให้รู้จัก เล่นให้รู้จักอะครับน้องๆ เดี๋ยวผมจะสอนออกของ อิลูเมีย carry ในเกมด้วยนะครับ เราเกมที่แล้วเราโยกไปป่าป่าอาจจะไม่ค่อย work นะครับแต่ carry บอกเลย work แน่แม่จ๋า หรือเปล่าอาจจะ work work อยู่แล้วแหละเดี๋ยวผมสอนออกของด้วยนะครับ ว่ามันออกของจังไรนะ อิลูเมีย carry เนี่ย ทีมเราฝั่งเกมนี้เป็น คีร่าป่านะครับแล้วทำไมมันเอาพานิชมา2ตัววะนะ โอ้โหมันอะไรของมันวะเนี่ย พอลองมาเล่นโหมดธรรมดาแล้วก็เจออะไรฮาดีนะครับเพราะว่าเราเล่นแรงก็ ตึงเครียดหน้าดำคร่ำเครียดครับ เล่นแรงนี่มันตึงเครียดหน้าดำคล้ำเครียดเหลือเกินพอมาเล่นโหมดธรรมดาแล้วมันก็ รู้สึกผ่อนคลายดีเหมือนกันนะครับเนี่ย เจอแต่อะไรฮาๆแปลกๆเว้ย เออ อะไรของพี่แกวะเนี่ย
กลับไปกันบ้านก่อน
แต่รองเท้าลด cooldown สำคัญครับ สำคัญมากนะกับอีลูเมีย
สู้กับศัตรูไปด้วยกัน
มันสำคัญเหลือเกิน ไปครับเกมนี้เราได้ยืนชนกับ ฮายาเทะ ผมตบไม่เช่นเม็ดเลยฮายาเตะฮายาเตะฮาราตะอะไรเนี่ย
ศัตรูเลน Dark ศัตรูเลน Dark ช่วยด้วย
มาดิ มาดิ ตัวผมแก้ฮายานะตัวผมมีซีซีเยอะนะครับเวลามันลำก็ ลำเรา ไม่ได้นะครับ เวลามันลำเราสะบัดบ๊อบได้นะ สะบัดบ๊อบแบบตัวแม่ ตัวแม่จะแคร์เพื่อ มาดิ เดี๋ยวผมเอาเพเลยช็อตเนี้ย โอ้ยมันหลบว่ะ อ๋อ เฮ้ยฟอร์เรนแพ้ฉี่นะ เอาดี มันเป็นไปได้ไงวะ มาดิลุมเหรอ ลุมเหรอ
ป้อมเลน Dark ของเราถูกโจมตี
เดี๋ยวก็ตายเดี๋ยวก็ตาย ไหวหรือเปล่า คุณไม่แดนไหวหรือเปล่าครับ ไม่ไหวยอมแพ้ได้นะน้อง สวยป่ะ ผมรู้สึกว่าเหมือนจะ work กว่าเอาไปป่านะ อิลูเมีย carry เราเนี่ย เอออาจจะ work กว่า
โจมตี
ผมอยากได้ฟ้าป่ะ แต่ผมไม่อยากขโมยทีม สงสารเพื่อนเว้ย มันร้องยี เอาแฝงอยู่ไปทำไมวะ เออ ตามสไตล์ นี่ครับฟาร์มยับครับฟาร์มยับอิลูเมีย carry ฟาร์มยับครับ ฟาร์มยับฟาร์มยับ ฮายาสู้เราไม่ได้แม้แต่นิดเดียว เอาเพได้นะช็อตเนี้ย เอาเพได้นะคนดูเอาเพโอ้โหมันมีตายเหมือนเดิมครับ โอ้โหแล้วชิ้นต่อไปครับสำคัญนะครับ ก็คือทารอนนะครับสำคัญกับอิลูเมีย carry นะครับ มาเลย ได้แอนโทนีแล้วก็ค่อนข้างโหดแล้ว ฉีมจะขึ้นมาตบเรานะ
ป้อมเลน Dark ของเรา
แต่ผมไม่กลัวนะ เพราะผมเป็นอีลูเมีย carry ครับ
Been defeated.
อีลูเมีย carry เหมือนจะเป็นตัวขาตายนะ แต่ว่าที่จริงไม่ตายนะครับ มี skill กันล้วงเยอะนะ เป็น carry ที่น่ารำคาญ โดดดิ ฉีมันน่าจะยิ่งอยู่ในพุ่มนี้นะครับ จากการอ่านเกมของผมนะ
Your team has destroyed a tower.
โอ้มันไปแล้วว่ะ อ่านเกมพลาดนิดหน่อยแหละ คนเราก็มีพลาดกันได้
Enemy onslaught.
ไม่ไหวว่ะ เอาเพกับบัสไม่ไหวครับ มาดิ สองตัวเอาเราลงยากนะ มาดิวะ มาดิวะ เอ้าเราได้ด้วย จากการที่มีอันโกนี่นะครับ ตายนะนะ ตายดิเพื่อน ตายดิเพื่อน โอ้โห double kill โคตรเวอร์ โคตรเวอร์ครับน้องๆ เล่นให้รู้จัก เฮ้ยผมต้องลงไปกันล่างว่ะ อันต่อไปนะครับนั่นก็คือ อโพคาลิปนะครับ สำคัญเหมือนกัน ทำให้เราตีเร็วขึ้น
Ally has been defeated.
มันจะตายแล้วนะเพื่อน เอามันดิ เฮ้ย เจ้าเหรอวะ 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 ถามจริง ถามจริงเจ้าเหรอวะ อย่าเยอะอย่าแย้นะ อย่าเยอะอย่าแย้นะ เดี๋ยวผมก็เล่นให้รู้จักซะหรอก
ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี
ฉลามทำอะไรวะเพื่อน
Enemy bloodbath.
โอ้โห ฉลามไม่เอาไหนเลยว่ะ มันเอาอยู่ เอาดิเพื่อน ผมมาช็อตเนี้ย เล่นได้เว้ย ตีดิ ผมตีช่วยอยู่ มาตี เฮ้ย โอ้ ป่าไม่เอาอะไรเลย นี่ครับ ล้วงเรายากครับ แล้วก็ Thunderbird ไปเกือบแตกเหมือนกันนะ ฟอร์เรนลำเลยดิ อันดีนงเยงดงได้เด้งดงเด้งดงเด้งได้เด้งดงเด้งดงดาโลโอ้โห สวยแล้วกูตาย กูแตก โอ้ย ขอด่าเนี่ยว่ะ หมั่นไส้ ไม่เป็นไรเว้ย ผมแบก ผมแบกไหว ผมแบกไหว ผมดูจากสถานการณ์ละ ฮายามแพ้ผมแบบ100 เปอร์อะ ต่อไปออกตอบโต้นะ เผื่อมันออกกันเว้ยนะ เปิ้ง เจ็บอยู่ อันนี้อะไรวะเนี่ย อุ้ยแก๊ก อุ้ย แก๊กมาแล้ว ดึงมาเชือด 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 มาแล้ว มาแล้ว เดี๋ยวผมดึงมาให้ เอาตาโดนด้วย โดนด้วย โดนด้วยก็ตายดิ โดนด้วยก็ตายดิครับ ตาย มาหน่อย อุ้ย อุ้ย เชี่ย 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 โอ้โห เออ สวย สวยเว้ย สวย ก็มาสิเว้ย กลัวที่ไหนล่ะ ไม่ได้เก่งให้ใครกลัว แต่พอตัวไม่กลัวใครครับ รู้เรื่องหวังเจี๊ยบ เออ ดึงกันละนาว ดึงกันละนาว ฟอร์เรนเราก็ยังไม่เอาไหนเหมือนเดิมครับ ไม่เป็นไรเว้ย เข้าใจ กูเข้าใจว่าการไม่เอาไหนของมึงเนี่ยมันเป็นสิ่งอย่างนี้ ทำได้แค่นี้เพื่อน กูเข้าใจมึง เปิดแมปให้เพื่อนครับ โอ้โห เจอบัสกำลังมาล่างนะ กำลังมาทำล่างหรือเปล่า ทีมเราเกิดการใส่กันแล้วครับ จังหวะนี้ใส่กันนัว ใส่กันยับ บัสไหลไม่ได้ครับ เอาละครับ เราได้บัฟวิ่งเร็วมา เฮ้ย ฟอร์เรน double kill โคตรเวอร์ เชี่ยทำไมกูบางจังวะ ขาย ขาย ขายพวกนี้เนี่ย ไม่ work ไม่ work โอ้ ออกอะไรเนี่ย แล้วเขาก็หาว่าผมเล่น ROV ไม่เป็น ที่จริงผมเล่นเป็นนะครับ RO หมอย ผมระดับนักแข่งอะนะ RO หมอยอะ แต่ว่า มันก็ ลองทดลองครับ อยู่ในช่วงวิจัยผลนะ เออ นี่ก็มารีวิว skin เฉยๆแหละ ไม่ได้มาอะไรจริงจังครับ มารีวิว skin ให้เด็กๆน้องๆหนูๆดูครับ part นี้ผมว่าสวยนะ part นี้กับ part ที่แล้วอ่ะสวยมากครับ แต่ part หน้าไม่รู้ว่าจะเป็นอะไร แต่ก็ ไม่เป็นไรอะ อะไรก็สวยอะ เติมทุก part อยู่แล้วครับ นักสะสม part นะ เปิดมาเพื่อนครับ โอเค คีร่าเกือบวิ่งไปพุ่มแล้วล่ะ ดีนะที่เราเกิดเปิด map ให้มันทัน โอ้ย มันก็ยังแหลนไปพุ่มเนาะ เปิด map ให้ปานนั้นแล้วล่ะเพื่อน ไม่เอาอะไรแล้วบอ ไม่ดู map ไม่ดูอะไรแล้วบอ ชีวิตมึงนี่ กูเหลือจะเชื่อล่ะ โคตรงึดมึงแหงว่ะเพื่อนโอ้คีร่าเราโหดจัด เฮ้ย กูวิ่งเข้ามาในวงทำเชี่ยอะไรเนี่ย เฮ้ยมันล้วงวิ่งแล้วว่ะเพื่อนเอามันดีมันล้วง carry สุดโหด เอามันดี สวย สวยจบได้แล้วจบได้แล้ว จบเถาะจบเถาะ โอ้โหเราไม่ค่อยได้เล่นเราไม่ค่อยได้โชว์โหดเลยว่ะเกมนี้แม่ง เราประมาทมันเกินไปครับ เราประมาทแพนด้าออฟเกินไปเฮ้ยเฮ้ยฟอร์เรนลัมเฮ้ย เฮียผมขอโทษที่หมิ่นประมาทแม่งโหดจัด แม่งยังโหดอ่ะผมหมิ่นประมาทมันไปเหรอเนี่ยโอ้โห Holy shit Holy shit อ๋อแตก โดน Thunderbird เออ ง่วงว่ะน้องๆ สกอร์มาวาจาเริ่มมีอ้าครับ มีองค์มีอ้านะ วาจาเริ่มมีนะครับสกอร์มา พี่แก แล้วอย่างนี้ตายนะแพนด้า นี่ไงจะมาผลักกูแน่ จะมาผลักกูแน่ก็ยากหน่อยอะน้องโอ้ย แม่งทันเดอร์เบิร์ดใครเป็นใครวะเนี่ยมองไม่ออกแล้ว ดักพุ่มนะเรา carry สาย burst รอดูรอดูน้องๆเขาวิ่งมานี่ตายแน่ มีทั้งทันเดอร์เบิร์ดด้วย
ต้องได้รับการตอบแทน
มันจะมา ปัดออกแล้วก็จุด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 โอ้โหแตก กูได้แข่งนะบอกเลย ไม่ได้แข่งก็ผมไม่ลงอ่ะบอกเลยชนเมื่อกี้ ผมเล่นให้รู้จักเลยอ่ะ ไม่แข่งกูจะสับแบบนักแข่งอะครับน้องๆ ไอ้แดนมันนักแข่งอยู่แล้วไง สับของแบบนักแข่งไม่ใช่เรื่องยากดอก เพราะไอ้แดนมันนักแข่งครับนักแข่งเขารู้กัน แก๊กมาอีกแล้วว่ะโอ้โหสามเส้นป่ะนี่อู้ สามเส้นเลยบ่ ดิโท เฮ้ยตายดิ โอ้โหฟอร์เรนโอ้โหแล้วฉลามเข้าไปด้วยโอ้โห โอ้โห ทีมเรานะครับน้องๆ ถอยกลับมา
เหนือความวุ่นวาย
ป้อมในของเราถูกโจมตี
An ally has been defeated. An enemy has been defeated. Your tower has been destroyed.
บ้านของเรากำลังถูกโจมตี
Enemy.
นี่ไงไอ้แดน
An enemy has been defeated.
โอ้โห คีตีบ้าน โอ้ น่าจะเคลียร์คีเว้ย คีตีบ้าน โอ้ย